สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ คุยก่อนเกมวันนี้นะครับค่ำคืนแห่งยุโรปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะบุกไปที่เยอรมนีนะครับในการเจอกับทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ครับหลังผ่านไป 5 เกมนะครับ ซิตี้เราก็เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับก็ยังมีลุ้นอันดับที่ 3 นะครับในการไปเล่นในถ้วยยูโรปาลีกนะครับ ซึ่งต้องขับเคี่ยวกับทางคลับบรูซนะครับ เรามาดูสถานการณ์คร่าวๆกันก่อนครับ หลังผ่านไป 5 นัดของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับของกลุ่ม A ของเรานะครับ ตอนนี้ซิตี้ครับ แข่งไป 5 นัดนะครับ ชนะ 4 เสมอ 0 นะครับ แพ้ 1 มี 12 คะแนนครับ เป็นแชมป์กลุ่มนะครับ อันดับที่ 2 เป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ มี 8 แต้มนะครับ ก็เข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 นะครับ อาร์เบไลป์ซิกนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ มี 4 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายตอนนี้เป็นทางคลับบรูซนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เช่นเดียวกับทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับ ซึ่ง ไลป์ซิกครับล่าสุดก็บุกไปชนะทางคลับบรูซ5-0 นะครับทำให้ head to head ของพวกเขานั้นดีกว่าทางคลับบรูซนะครับ ซึ่งหาก ในค่ำคืนวันอังคารนะครับหากทาง ไลป์ซิก เสมอ หรือไม่แพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ลุ้นให้ทางคลับบรูซ เอาชนะทางปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้ พวกเขาก็จะผ่านเข้าไปเล่นในยูโรปาลีกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานการณ์ของกลุ่ม A เรานะครับ ก่อนไป preview ครับเรามาดูข่าวรอบรั้วเอติฮัดกันก่อนครับ ซึ่งข่าวแรกครับเป็นข่าวของทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับ ซึ่งตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงทางเจนัวนะครับ ซึ่งทำไมถึงไปเชื่อมโยงกับเจนัวได้เพราะว่าทาง กุนซือของทางเจนัวคือทางอังเดรเชฟเชนโกนะครับซึ่งเป็นอดีต กุนซือของทางยูเครนนะครับ ซึ่งมีความ สัมพันธ์ที่ดีกับทางซินเชนโกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยเป็น ผู้จัดการทีมของทางยูเครนนะครับ ซึ่งทางตอนนี้ครับ สื่อของอิตาลีครับเป็นของ สื่อหลักของทางเจนัวเลยครับก็คือทาง เพียนต้าเจนัวนะครับ ซึ่งรายงานว่าทางเจนัวนะครับกำลังดำเนินการที่จะเซ็นสัญญากับทางโอเลกซานเดอร์ซินเชนโกนะครับแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ซึ่งพวกเขานั้นกำลังระดมทุนนะครับ ซึ่งคาดว่าทางเจนัวไม่มีปัญหาเรื่องค่าตัวของทางซินเชนโกแน่นอนครับในที่จะดึงซินเชนโก เข้าสู่ทีมเจนัวครับเรื่องงบประมาณไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ พวกเขามีงบประมาณที่เพียงพอสำหรับค่าตัวของทางซินเชนโกแน่นอนครับ นี่คือ รายงานจากทาง เปเนต้าเจนัวนะครับ ส่วนโอเล็กซานโดซินเชนโกครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไป แค่ 7 นัดนะครับกับซิตี้นะครับในลีก 3 เกมแชมเปี้ยนลีก 3 เกม แล้วก็ทางคาราบาวครับ 1 เกมนะครับซึ่งซินเชนโกครับเป็นตัวจริงกับซิตี้แค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับก็ถือว่าตกเป็นตัวสำรองให้กับทางจอร์แกนเซโลนะครับซึ่ง กันเซโลก็ฟอร์มดีนะครับ ก็ซินเชนโกก็เบียดยากมากนะครับในสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครับก็ต้องรอดูกันว่าในช่วงมกราคมครับตลาดหน้าหนาวที่จะเปิดในอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้านี้ว่า รอดูว่าซินเชนโกจะย้ายออกจากซิตี้หรือไม่นะครับตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อันที่ 2 ครับมาสรุป top score ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะมี top score แล้วก็ top assist ครับณตอนนี้ว่า ใคร ใน top 3 ครับมีใครบ้างนะครับ top score ครับคนที่ทำประตูได้มากที่สุดในรวมทุกรายการให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ครับก็คือทางริยาดมาเลสนะครับซึ่งทำไป 8 ประตูนะครับ มาเลสครับยิงในลีกไป 2 ลูกครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับยิง 4 ลูก แล้วก็คาราบาวครับให้ยิงไป 2 ลูกนะครับ อันดับที่ 2 เป็นทางแบร์นาโดซิลวานะครับที่ล่าสุดฟอร์มดีมากๆครับยิงไป 7 ลูกครับ ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับ 7 ลูก อันดับที่ 3 เป็นทางฟิลโฟเดนนะครับยิงไป 5 ประตูนะครับ ในลีก 3 นะครับ UCL 1 แล้วก็ลีกคัพอีก 1 นะครับ นี่คือ top score top 3 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้นะครับ ส่วน top assist นะครับ อันดับที่ 1 เป็นทางกาเบรียลเจซุสนะครับ7 แอสซิสต์นะครับ อันดับที่ 2 เป็นทางชูเอาแกนเซโล6แอสซิสต์นะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 เป็นทางฟิลโฟเดนนะครับ5แอสซิสต์นะครับ อันนี้ก็คือ top score แล้วก็ top assist ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในณตอนนี้นะครับ เอาละครับคราวนี้ครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะลงสนามในคืนวันอังคารครับเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ ทางเจ้าบ้านครับอาเบไลป์ซิกครับหลังจากที่กุนซือของพวกเขาอย่างเจสซี่มาร์คนะครับก็ได้ลงออกจากตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเป็นผู้ช่วยของเขาครับที่ชื่อว่าทางฮาคิมไบเออร์รอเซอร์นะครับก็เป็นมือขวาของเขานะครับก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับในการคุมทีมชั่วคราวนะครับซึ่งที่เจอกับทางซิตี้ในคืนวันอังคารนี้นะครับ ตอนนี้ครับสภาพความพร้อมของทีมอาเบไลป์ซิกนะครับก็ต้องบอกว่ายวบเลยทีเดียวนะครับ ตัวเจ็บเพียบ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าร่างโยกของเขาอย่างยูซุฟโพเซนครับก็บาดเจ็บนะครับ รวมถึงทางดานิโอโมนะครับวิลลี่โอบานครับปราการหลังตัวหลักของพวกเขาก็ล้วนบาดเจ็บกันทั้งหมดเลยครับ พวกนี้ไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนแล้วนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับก็ขาดเพียงทางฟรานตอเรสคนเดียวนะครับที่ยังเจ็บอยู่นอกนั้น พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกของทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าแน่นอนนะครับ มาดูที่ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งคู่ครับมาที่เจ้าบ้านครับอาเบไลป์ซิกครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับ ประตูเป็นทางปีเตอร์คูลาซี่นะครับ3เซนเตอร์แบ็กครับประกอบไปด้วยทางลูคัสคอสเตอร์มันนะครับโมฮัมเหม็ดซีมอกองนะครับแล้วก็จางโก้กวาดิโอนะครับนี่คือ3เซนเตอร์แบ็กของพวกเขานะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นทางอังเคลินโยนะครับอันนี้เป็นเด็กเก่าของเรานะครับ วิงแบ็กขวาเป็นทางนอร์ดี้มูเคเล่นะครับ กองกลาง2ตัวเป็นทาง คอนรัดไลเมอร์นะครับแล้วก็ไทเลอร์อดัมนะครับ2ตัวที่เป็นมิดฟิลด์นะครับ ส่วนตัวรุกครับจะมีทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับจะเป็นตัว ตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับเล่นหน้าต่ำคู่กับทางเอมิลฟอยเบิร์กนะครับ หน้าเป้าของเขาเป็นทางอังเดรซิลวานะครับกองหน้าของทีมชาติโปรตุเกสครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ตัวนี้เป็นตัวความอีกหนึ่งความหวังของทางอาเบไลซิกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าของเราครับน่าจะ rotation หลายตำแหน่งเลยนะครับ ซิตี้ครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับประตูน่าจะเป็นคิวของทางแซ็กซีเฟนครับได้ลงเฝ้าเสาบ้างนะครับ แบ็กซ้ายครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับแบ็กขวาไควอลเกอร์ครับเซนเตอร์แบ็กครับสโตนนั้นจะกลับมาเป็นตัวจริงครับคู่กับทางนาธานอาเก้นะครับมิดฟิลด์3คนครับเป็นทางอิลคายกุนโดกันเฟร์นันโย เบร์นาโดซิลวานะครับ3ตัวรุกครับ น่าจะใช้ริยัตมาเรสทางขวานะครับฟิลโฟเดนทางซ้ายแล้วก็ ฟอลไนใช้ทางโคพาเมอร์นะครับแล้วก็เกมนี้แน่นอนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะ ใช้ทางดาวรุ่งหลายคนแน่นอนครับที่จะได้ลงสัมผัสในเกมยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เจมแม็กอาร์ตี้นะครับรวมถึงพวก ลาเวียนะครับ แล้วก็อีกดาวรุ่งอีกหลายๆคนครับน่าจะได้เดินทางไปกับทีมนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า นักเตะดาวรุ่งของเราครับจะได้เปิดซิง ลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกกี่คนนะครับ นัดแรกครับที่เจอกันที่บ้านของซิตี้นะครับซึ่งเป็นUCL รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับที่เจอกันที่บ้านของเรือใบเรานะครับซิตี้ก็เอาชนะทางอาเบไลซิกไป6-3นะครับถ้าจำก็ได้ครับวันนั้นครับตัวแสบของทางอาเบไลซิกนะครับก็คือทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับที่ทำแฮตทริกได้นะครับซึ่ง ค่ำคืนวันอังคารก็ต้องจับตาดูให้ดีครับตัวนี้ซึ่งเป็นตัวจี๊ดแล้วก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็นคุนคูนะครับก็ยิงในถ้วย UCL นะครับยิงไป7ลูกแล้วนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นอีกตัวที่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับซิตี้เราถ้ามีโอกาส ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็น่าจะ ลองนำมาเล่นกับซิตี้เราดูนะครับ ถามว่านั่นนี่ครับซีเรียสไหมครับที่ถ้าว่าเราแพ้ครับก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราผ่านเข้ารอบ 16 ทีมในฐานะแชมป์กลุ่มเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นให้โอกาสให้เด็กได้ลงสัมผัสเกมนะครับ แล้วก็เรื่องผลการแข่งขันเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าทางเป๊ปจะเน้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าการเปลี่ยนกุนซือของพวกเขาครับว่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับในการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ มาดูฝีมือของทางอาคิมไบเออร์ลอเซอร์นะครับ ว่าเขาจะสามารถ เข็นทางอาเบไลป์ซิกเข้าไปเล่นในยูโรปาลีกได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวคืนวันอังคารครับเที่ยงคืน45เดี๋ยวรู้กันนะครับ นี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สุดสัปดาห์ครับในการเจอกับทางวูฟแฮมตันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ